วันนี้เริ่มสว่างเพราะตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับ โอเค วันนี้ขอมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ให้อภัยคือคำว่าให้อภัย แต่ผมยังยืนยันว่าถ้าทำได้ เอ่อมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันจะเป็นผลดีกับตัวเราอันดับแรกเลยนะจิตใจสงบ ทุกอย่างเลย แล้วก็มันจะ พานำพาไปสู่การปฏิบัติหรือการทำตัวที่แตกต่างออกไป ถ้าเรามีจิตใจในเบื้องต้นว่าเราให้อภัยได้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายไปนะครับ ขาดช่วงไปนิดนึงก็ขออภัย วันนี้มาว่ากันต่อนะฮะ เมื่อกี้ก็อย่างที่พูดแล้วว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ ยากมากในการที่จะทำหรือปฏิบัติ แต่ถ้าทำได้มันดีกับเรา จุดเริ่มต้น แต่มันไม่เท่านั้นในความให้อภัยของเราเนี่ยมันขยายไปสู่คนอื่นตั้งแต่รอบตัวยันไปสังคมเลยนะครับ โอเค ก็อยากจะพูดเรื่องนี้อีกสักครั้ง ผมคิดว่าการทำซ้ำย้ำๆจนเป็นวินัยมันเหมือนการฝึกฝนของเรา ที่เราฝึกฝนอะไรแล้วทำบ่อยๆ เราก็จะชำนาญมากขึ้น ละเลิก ได้เร็วนะฮะ มันก็ดีกับเรา โอเค เริ่มต้นในการพูดเรื่องนี้เหมือนเดิมแรงบันดาลใจ ช่วงนี้มีข่าวอยู่สองข่าว ผมอาจจะไม่ได้ไปเอ่ย ชื่อข่าวหรือชื่ออะไรมาก เพราะว่าถ้าวันเวลามันผ่านไปมีคนมาฟังเนี่ย ก็คงนึกไม่ออกหรืออาจจะนานเกินไป ผมอยากจะบอกว่า <coughs> เอ่อ สองข่าวที่อยากจะพูด ข่าวแรกเป็นข่าวที่มีนัก แสดงหญิง ในข่าวนะครับ อุบัติเหตุเสียชีวิตไปเมื่อสามปีที่แล้ว แต่มีคนไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ยังมาพูด ข่าวนี้รับข่าวสารเยอะมากในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เอาเป็นว่าผมอยากจะสรุปว่ามันมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งที่ยอมและเชื่อแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ เขาอาจจะลดละวางได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่เชื่อ ไอ้ความเชื่อหรือไม่เชื่อนี่แหละ ไอ้ไม่เชื่อนะครับ มันก็เลยเกิดให้ มีการกระบวนการหาหลักฐาน กระบวนการตั้งข้อสังเกต ซึ่งผมโอเคนะ มันไม่แปลกอะไร ที่คนเราจะสงสัยหรือคิดต่าง แต่ผม คิดว่ามันแปลก ถ้าเราตั้ง เขาเรียกว่าตั้งธงไว้ก่อนนะฮะ มันไม่ได้ตั้งธงบนความสงสัย แต่ตั้งธงบนความ เกลียดชังไม่ชอบนะฮะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะวิธีการพูดหรือนำเสนอบางครั้ง มันสื่อไปเป็นการเฉพาะบุคคล หรือว่ามันเป็นการเอารวมเรื่องอื่นๆทุกอย่างมาไว้ เรื่องการเมือง เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องจีนเทา เรื่อง ยาเสพติดเรื่องเอ่อคาสิโนหรืออะไรนะครับไอ้ตรงนี้นี่ความคิดผมนะอาจจะคิดผิดก็ได้แต่ผมแค่พูดว่าอยากจะให้ทุกคนวางแล้วบอกว่าเราอภัยก่อนอภัยในสิ่งที่ใครจะทำหรืออภัยในสิ่งที่อุบัติเหตุอภัยตัวเองที่คิดไม่ดีอะไร แค่นั้นนะคดีที่สองพูดรวบเลยแล้วกันเป็นคดีแก๊งวัยรุ่นที่ตีรันฟันแทงเกเรหรือไปทำอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ปากไม่ดีไปพูดให้คนที่เขาอาจจะดูมีสิทธิ์มีเสียงมีอำนาจมีพวกพ้องเยอะไม่พอใจมันก็เกิดวิวาทะ นะฮะเกิดการโกรธเคืองเกิดการจะเอาคืนเกิดการอะไรมากมายไอ้สิ่งนี้แหละที่ผม อยากจะมาพูดว่าเราให้อภัยถ้าจุดเริ่มต้นของไอ้เด็กพวกนั้นมันทำผิด เราเริ่มจากการให้อภัยมันก่อนว่าอ๋อมันทำผิดแล้วนะแต่ไม่ใช่ว่าให้อภัยแล้วเขาไม่ได้รับโทษเขาก็ยังคงต้องรับโทษของเขาอยู่ดีแต่เราจะไม่เอาความเกลียดชังไปใส่ไม่เอาความ โมโหโทสะหรือความโอหังของมันมาบวกรวมที่ทำให้เราต้องแก้แค้นหรือ เราอยากจะให้อภัยและสุดท้ายท้ายสุด ก็กลับมาที่ ตัวเราเองให้อภัยตัวเองให้ได้ ว่าเราทำสิ่งอะไรไม่ดี เรา ทำอะไรกับใครไว้เมื่อนานมาแล้วหรือตอนนี้ก็แล้วแต่ ให้อภัยตัวเองให้ได้แล้วก็บอกตัวเองว่าเราจะเดินหน้าทำในสิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็ให้อภัยกับ ทุกคนที่ทำกับเราบ้างมันเหมือนกับส่งคืนความ ไม่ดีซึ่งกันและกัน นะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยได้คือการให้อภัย การที่คนชอบโทษกันเวลาทำผิดชอบโทษคนอื่นตลอดเวลา จนลืมส่องกระจกมองตัวเองนะครับถ้าเราคิดว่าเราอยู่กับคนประเภทนั้นเราก็ต้องเริ่มให้อภัยเขาในความที่เขาไม่รู้ แล้วก็เราอย่าทำอย่างนั้นถ้าเราไม่ชอบอะไรกับใครเราอย่าทำอย่างนั้นอย่าโทษคนอื่น ต่อให้เราเห็นความผิดของเขาบางทีถ้าเราตักเตือนเราบอกได้เราบอกแต่ถ้าบางครั้งมันไม่จำเป็นที่จะต้องบอกความผิดของคนอื่นตลอดเวลาเราก็ลดละวางไว้การให้อภัยมันก็จะทำให้จิตใจเราเย็นแล้วก็ ผมเชื่อนะว่ามันดีกับทุกคน มาให้อภัยกันครับ อารุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้เราเจอกันที่กรุงเทพแล้วนะครับ โอเคหลังจากไปอยู่ต่างจังหวัดมาแปดวันกลับมาทำภารกิจที่กรุงเทพแล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่